หญิงสาวรายหนึ่งโพสต์ร้องเรียนผ่านเพจสายไหมต้องรอดนะครับเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมหลังจากที่ผู้ต้องหาชาวเมียนมาซึ่งตกเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าและข่มขืนแม่ของเธอถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปล่อยตัวออกนอกประเทศทั้งที่คดียังอยู่ในกระบวนการสอบสวนผู้ร้องเรียนระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 นะครับแม่ของเธอถูกทำร้ายเสียชีวิตในพื้นที่นาข้าวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่อมาวันที่ 13 พฤศจิกายนตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เป็นแรงงานชาวเมียนมาซึ่งเคยรับจ้างเกี่ยวข้าวให้กับผู้ตายในระหว่างรอผลตรวจพิสูจน์ DNA ครับตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหา2คนไปควบคุมไว้ที่สถานกักตัวของตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สอดแต่ว่าต่อมาผู้ต้องหากลับถูกปล่อยตัวแล้วก็เดินทางออกนอกประเทศโดยที่ไม่ได้มีการประสานกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีครับทำให้ครอบครัวของผู้เสียหายเพิ่งจะทราบภายหลังว่าผู้ต้องหาเนี่ยถูกส่งตัวกลับประเทศไปแล้วนะครับ
ซึ่งผลการตรวจ DNA ออกมาก็ยืนยันนะคะว่าตรงกับผู้ต้องหา แต่ต่อมาเมื่อเข้าไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ถามถึงสาเหตุการปล่อยตัวกลับ แต่ก็ไม่ได้การชี้แจงที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีการโยนความผิดระหว่างหน่วยงาน ล่าสุดทีมข่าวไทย PBS ได้มีการสอบถามไปยังลูกสาวของผู้เสียชีวิต ระบุว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะเรียกร้องความเป็นธรรมจากที่ไหน จึงได้ไปร้องให้เพจสายไหมต้องรอดช่วยเป็นกระบอกเสียง และขอความเป็นธรรมให้กับแม่ ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะคะ คนแรกคือนายโทนตาอ่องอายุ 50 ปี และนายอตืออายุ 41 ปี สัญชาติเมียนมา ซึ่งลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เรียกร้องไปยังผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต เพื่อไม่ให้คดีนี้เงียบหายไปโดยที่ไม่มีผู้รับผิดชอบ
ตลอด
อืม
ตัวโทรเช็คตลอดว่าผลตรวจออกหรือยังอะไรหรือยังตำรวจเขาก็บอกว่ายังครับยังครับก็คือรอผลตรวจอย่างเดียวเขาก็รอเหมือนกันเราก็รอเขาก็รออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ แล้วเราไปทราบตอนไหนว่าปล่อยตัวไป
เพิ่งจะทราบเมื่อวันที่25ธันวาเนี่ยค่ะก่อนที่ว่าเราจะกลับมานี่
ครับ
ค่ะก็คือว่าเพิ่งจะทราบว่า
อืม
หลังจากที่ผล DNA ออกเราก็แน่ใจแล้วว่ามันใช่แล้วตอนนั้นเราก็ต้องกลับมาแล้วเพราะมาเดินเรื่องแล้วก็มาดูหน้าไอ้ดำด้วย
อืม
แล้วทีนี้สารวัตรเขาก็บอกสารวัตรทางสภ.พะวเขาก็บอกว่าน้องๆไอ้ดำอ่ะตม.ปล่อยไปแล้วนะเอ้าพี่ปล่อยไปได้ยังไง พี่ก็ไม่รู้เนี่ยพี่ก็ได้ข่าวมาว่ามันปล่อยไปแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็พูดให้เราฟังแค่นี้แต่เขาก็ไม่พูดมาก
อืม
ล่าสุดพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชี้แจงนะครับบอกว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนั้นถูกจับในข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดหรือว่า overstay ครับและถูกควบคุมตัวไว้ก่อนที่จะผลักดันออกนอกประเทศตามขั้นตอนปกติ เนื่องจากขณะนั้นยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีข่มขืนและฆาตกรรมช่วงเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างกวาดล้างขบวนการสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนครับก็ทำให้ห้องขังมีผู้ต้องขังล้นจึงมีการผลักดันผู้ต้องหาคดีไม่ร้ายแรงออกนอกประเทศเพื่อที่จะลดความแออัดแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดได้สั่งตรวจสอบรายละเอียดอย่างเร่งด่วนหากพบว่ามีการบกพร่องหรือว่าใช้ดุลยพินิจไม่เหมาะสมในการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยคดีร้ายแรงก็จะดำเนินการเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดทั้งทางวินัยและทางอาญาครับ